สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 บริษัท ทริปเปิ้ลทู จำกัด เสนอ
ร้องแลกไข่ ร้องแลกไข่
จำนวนไข่ที่ทำได้คือ
48 ฟองค่ะ
48 ฟอง โอเค ท่วมท้นเลยท่วมท้นเลยดีใจดีกับเขาด้วยว่างั้นเถอะโอเคขอบคุณน้องพึ่งค่ะขอบคุณค่ะ48 ฟอง
ครับเกือบเต็มอ่ะ
เพลงแรกได้ไปเกือบเต็มผมบอกแล้วมาตรงนี้ร้องดีไม่ดีไม่ว่าเฮ้ยเรื่องราวของคนสิ่งของที่คุณขอมาโดนใจเขาหรือเปล่าใช่ไหมนี่ผมว่าเกี่ยวกับเรื่องของ โดนใจด้วยนะแล้วก็ร้องดีด้วยไงร้องดีด้วยตอนนี้คุณเหลืออีก2เพลง69 ฟอง69 ฟองนี่คุณทำแค่ประมาณเพลงละ35 ฟอง
ได้เลย
เพลงละ35 ฟองคุณได้แล้วล้นแล้วเห็นบอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย
ครับผม
เป็นไรฮะ
เป็น โรคหัวใจโตข้างหนึ่งครับ
หัวใจโต มีลำบากต่อการทำงานอะไรใดๆของเราไหม
ก็พอมันใช้แรงเยอะมันก็จะเหนื่อย ครับผมแล้วก็ช่วงนี้ก็ที่มาขอร้านกาแฟแฟรนไชส์นี่ก็ไม่ใช่แล้วครับ เพราะว่าทุกวันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปเมื่อไหร่เหมือนกัน
โอ้โห
มันสามารถไปได้ทุกเมื่อพี่
เหรอ
ครับผม
ได้ไปหาหมอรักษาบ้างไหม
ช่วงนี้ขาดการติดต่อหมอประมาณ6 เดือนแล้วครับ
นะ นี่นะ
ต้องกินยา
แต่ว่าทานยาอยู่ทุกวัน
ชีวิตดราม่าขึ้นเรื่อยๆชีวิตดราม่าขึ้นเรื่อยๆ
ไม่สามารถทายถูกว่าใครจะมาเป็นแบบไหน เดี๋ยวสนุก
ป่วยอยู่ด้วยคือที่มาขอวันนี้ไม่รู้ว่าชีวิตจะไปได้ถึงแค่ไหนถึงไหมแฟรนไชส์นี่อาจจะเป็นอนาคตของลูกเขาก็ได้
ใช่
โอ้โห
เผื่อต่อยอดให้ลูกไงครับ
มีอะไรจะแนะนำเขาไหมพี่บอล
ไม่กล้า
เครียดว่า
พี่ทำดีแล้วครับ
พี่ทำดีที่สุดเลยนะ
เก่งมากครับพี่เป็นคนดีครับ จริงๆครับจากใจผมไม่กล้าเล่นอะไรเลยตอนนี้
จริงๆแล้วยิ่งพอบอกว่าหัวใจพอโตปั๊บรู้สึกสงสารหนักกว่าเดิมอีกนะ
เป็นโรคหัวใจโตข้างหนึ่งตอนนี้โรคหัวใจโตนี่จริงๆแล้วมันก็
เหนื่อยง่ายเหรอพี่
เหนื่อยง่าย
มันจะเหนื่อยง่ายเหรอ
เหนื่อยง่ายเหนื่อยง่าย
ใช่
เนี่ยบันไดขึ้นไปเนี่ยผมก็เหนื่อยแล้วเนี่ย
เอาแล้วร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
คือร้องเพลงนี่ก็ผมก็สาดได้ยาวๆอยู่นะช่วงหนึ่ง ล็อกๆอะไรก็ยาวๆก็สาดได้หมด
แต่ถ้าเต้นถ้าอะไรจะลำบาก
ถ้าเต้นเหนื่อย
เหนื่อยไว
แต่ถ้ายืนร้องก็เฉยไม่เป็นไร
เอาแล้วคุยกับหมอหมอเขาบอกว่าอาการมันจะเป็นยังไงมันจะดีขึ้นหรือว่ามันยังไง
เอาเรื่องจริงที่ผมจะเล่าให้ฟังเลยไหมครับ
โอเค
ก่อนหน้าที่ผมจะรู้จักกับแฟนก่อนที่จะมีลูกด้วยกันเนี่ยผมเคยเข้าโรงพยาบาล admit มา 5 วัน
เนื่อง
จากผมหายใจไม่ออก
โอเคอยู่แล้วตันไปตึงตื้อไป
ตึงเลยตึงมากครับแล้วก็
เข้าโรงพยาบาลไป
เข้าโรงพยาบาล admit ไป คุณหมอเอ็กซเรย์มา
ครับ
เปิดเอ็กซเรย์มาเจอหัวใจโตข้างหนึ่ง แล้วก็จับผมไปตรวจคลื่นหัวใจ
ครับ
แล้วก็หมอท่านที่เขาตรวจคลื่นหัวใจผมมาเขาบอกว่าที่ชีพจรเต้นไม่ปกติด้วย อย่างคนปกติสมมุติว่าผมก็ไม่รู้ว่าของหมอเขาคิดยังไงนะครับหนึ่งนาทีสมมุติว่าคนปกติเต้น100 ครั้ง
ครับ
ของผมเนี่ยเต้นประมาณ 15-20 ครั้ง
น้อยน้อย
ใช่ครับ
ช้าลงน้อยมากเลย
แล้วผมก็ถามหมอบอกว่าแล้วยังผมจะมีโอกาสหายไหมเขาบอกถ้าทานยาต่อเนื่อง แล้วก็เป็นหนึ่งในล้านเท่านั้นที่จะหาย ก็แค่ช่วยคุณ
ประคอง
ประคองไปได้เรื่อยๆแต่เขามีการตีกำหนดไหมผมด้วยนะ มีคำพูดทิ้งท้ายว่าอยู่ให้ถึง2 ปีเถอะ
อันตรายมากเลย
จากวันนั้นที่หมอมาผมอยู่จนถึงวันนี้5 ปีแล้วครับ
5 ปีแล้วโอเคแต่ว่า
ทุกวันนี้หมอยังอยู่ไหม
หมออยู่
ยังอยู่สิหมอยังอยู่สิแสดงว่าประคองตัวยังได้ดีแต่สิ่งที่เขายังกังวลอยู่คือเรื่องนี้ไงคือเรื่องนี้ไงขอแฟนชาย
บีบหัวใจไหมเนี่ยตอนนี้บีบหัวใจสบายใจขึ้นหรือยังฮะ
ผ่านไปครึ่งทางแล้ว
ผ่านไปครึ่งทางแล้ว48 ฟองแล้วโอเคเอาเพลงต่อไปเลย
เพลงอะไร
ฉันไม่มีของวงทีทีครับ
โอ้โห
มันเป็นเพลงอะไร
นี่เพลงคุณแต่เพลงนี่คุณร้องให้แฟนคุณปะเนี่ย
ประชดฮะ
ไม่มีงานเลี้ยงไม่มีตัดเค้กไม่มีสินสอดแพงๆ
คือฉันไม่มีแต่เธอจะอยู่กับฉันไหม
นี่
โอ้โหร้องให้ไข่เปล่าวะ
คือความหมายตรงๆก็คือผมมีให้ได้ไม่เยอะแต่มีให้คุณได้เท่านี้คุณจะรับไหม
เฮ้ยวันนี้ออกดราม่าเลยอ่ะวันนี้ออกดราม่าเลยอ่ะ
ตอนแรกโบนัสมาก็ฮือฮาอยู่หรอกหลังนี่มาเครียดไปหมด ชีวิตเราเดี๋ยวอะไร
เราต้องบอกว่ามันไม่ได้เครียดหรอกแต่นี่คือเรื่องราวในชีวิตจริงของคนถูกไหมฉันไม่มีฟังเลยครับดนตรีมา
ร้องได้ช่วยกันนะครับผม
เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังพร้อมๆกันครับว่าเพลงฉันไม่มีจะกินใจขนาดไหนสักครู่ครับ
ฉันไม่มีฟังเลยครับดนตรีมา
ร้องได้ช่วยกันนะครับผม
เธอคนดี ฉันขอเวลาเธอสักหน่อย ก่อนที่เราจะไปต่อด้วยกัน เธอคนดี ให้ฉันได้พูดอะไรสักอย่าง ใช้เวลาแค่ไม่นาน เธอถามว่าฉันรักเธอไหม ตอบเลยตรงนี้รักจนหมดใจ เพียงแต่ยังไม่แน่ใจ ในบางอย่าง จึงอยากจะถามเธอ ถ้าไม่มีชุดวิวาให้เธอได้ใส่ไม่มีแหวนวงใดให้เธอได้สวมไม่มีงานเลี้ยงไม่มีตัดเค้กไม่มีสินสอดแพงแพงให้เธอไม่มีการ์ดด้วยพรดีใดสักใบไม่มีเลิกยามดีให้เธอได้รู้กำหนด แล้วเธอจะรักไหมยังจะรักฉันไหมความรักจนของคนคนหนึ่ง ซึ่งมันไม่มีอะไรจริงๆนอกจากเธอ เธอถามว่าฉันรักเธอไหม ตอบเลยตรงนี้รักจนหมดใจ เพียงแต่ยังไม่แน่ใจ ในบางอย่าง จึงอยากจะถามเธอ ถ้าไม่มีชุดวิวาให้เธอได้ใส่ไม่มีแหวนวงใดให้เธอได้สวมไม่มีงานเลี้ยงไม่มีตัดเค้กไม่มีสินสอดแพงแพงให้เธอไม่มีการ์ดด้วยพรดีใดสักใบไม่มีเลิกยามดีให้เธอได้รู้กำหนด แล้วเธอจะรักไหมยังจะรักฉันไหมความรักจนของคนคนหนึ่ง ซึ่งมันไม่มีอะไรจริงๆนอกจากเธอ ซึ่งมันไม่มีอะไรจริงๆ
ร้องไห้แก
จะร้องอ่ะ
น้องหลิวว่าไง
โอ
อินไหมเพลง้นี้
อินนะคือเขาอินมากแทบแบบว่าจะร้องไห้เลยแหละ
ฮะ
เบะแล้วเบะ
<laughs> พี่นุ้ยฟังแล้วเป็นไงฮะ
ตอนแรกที่พูดมามันจริงหรือเปล่าพี่แค่ค้านกับตัวเองว่ามันจริงหรือเปล่าที่น้องพูดมา แต่มันเป็นจริงอย่างที่น้องบอกนะแต่ละอย่างแต่อย่างมัน
รู้สึกเห็นใจนะพี่เนาะรู้สึกเห็นใจเขาเลยอ่ะ
ใช่
แล้วชีวิตเราต้อง วิ่งขายแมลงทอดอย่างเงี้ยช่วยคุณแม่
อันนี้กลับไปแล้วโอ้ยผู้หญิง คน
ขายแมลงทอดแบกตู้เย็นออกไปข้างนอกแล้ว นี่คนละเคส
ชายกาแฟ
อันนี้กาแฟ
ตู้เย็น
เฮ้ยแต่ร้องเขาร้องเพลงดีนะ
ใส่อารมณ์มาก
ผมให้หมดเลยทั้งการร้องทั้ง inner ทั้งอารมณ์เพลงอยู่ที่เขาหมดเลย
ใช่
เขาสมเป็นนักร้องอาชีพนี่ผมรู้ด้วยว่าเขาเป็นหัวใจโตใช่ไหม
ครับ
และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมรู้ก็คือหัวใจเขาอะหล่อมาก จริงๆ
ชอบสาวๆชอบเลยสาวๆชอบ
เพลงโดนด้วย
โอเคอ่ะพวกเราอำนาจอยู่ในมือของเราแล้วเมื่อกี้เขาร้องเพลงแล้วนะฮะฉันไม่มีใครพอใจจากใครครับเชิญ โอเคเรามาดูเพลงกันนะฮะตอนนี้คุณต้องการอีก69ฟองเพลงแรกคุณทำไป48ฟองเดี๋ยวมาดูกันนะฮะเพลงนี้ครับฉันไม่มีจำนวนไข่ที่คุณบอลทำได้คือ จะโดนใจคนทางบ้านของเราไหม คือ
49 ฟองค่ะ
โอ้โห เป็นไงเล่าเป็นไงเล่าเป็นไงเล่าขนลุกใช่ไหม
ครับ
มาตื่นเต้น
อย่าลงตลกได้เนี่ยนะ
ไม่ต้องตลกอย่าเพิ่งตลกสิ
ทำไมอ่ะ
กำลังดราม่ากับชีวิตเองอยู่
เฮ้ยเขาเป็นคนสนุกสนานกับชีวิตเว้ย
วันนี้สบายได้ตู้เย็นกลับบ้านแล้ว
เฮ้ย
เขาขอแฟนไม่ใช่ขอแฟนชายขอแฟนชายอย่างนี้ก็เคลิ้มเล่นเคลิ้มขอแฟนค่ะ
ใส่กาแฟ
กาแฟ เชิญพักผ่อนน้องเบิ้งนะ ตอนนี้เขาเหลือ 20 ฟองฮะแต่เป็นเพลงที่เราต้องเลือกมานะไหนๆชีวิตเขาก็รันทดขนาดนี้แล้วใช่ไหมผมขอเลือกเพลงนี้ให้เขาเพลงสุดท้าย
เพลงเขานี่มีแต่แบบว่าแรงๆเข้ากับชีวิตเขาหมดเลยนะสองเพลงที่ผ่านมา
เพลงนี้ผมเรียกว่าขยี้กันไปเลย คำแพง
เฮ้ย
เอาให้ตายกันไปข้าง
โอ้โหป๋ากิ๊กครับจะทำร้ายกันไปถึงไหนแค่นี้คุณบอลน้ำตาก็ไหลมากลางรายการแล้วครับเดี๋ยวเรากลับมาฟังคำแพงกันช่วงหน้าสักครู่ครับ
เพลงนี้ผมเรียกว่าขยี้กันไปเลย คำแพง
เฮ้ย
เอาให้ตายกันไปข้าง เขามีความหมายต่อเธอเธอก็มีความหมายต่อฉัน แต่เธอไม่มีวันกลับมา
แน่นอน
ทำดีเท่าไหร่เธอก็มองไม่เห็นโอ้โหเอาให้ตายกันตรงนี้ไปเลย
ทำไมไม่เอาแบบให้เขาเต้นเพลงสนุกโจ๊ะโจ๊ะเปลี่ยนรสชาติชีวิตเขาบ้างอะ
ป๋าบอกแล้วต้องขยี้
ขยี้
นี่กะไม่ให้เขากลับสัตหีบเลยเหรอฮะ
รอเจ้าอยู่เด้อโอ้ยคำแพง
เอาให้ตายไปข้างนึง
เอาให้ตายกันไปข้างโอเคไหม
บอกตรงๆคือไม่ถนัดเลยครับ
ไม่ถนัดเลยนะ
ไม่เคยร้องที่ไหนด้วย
ร้องจากใจแมนๆของเราร้องให้ผู้หญิงคนหนึ่งโอเคไหม
ได้ครับผม
นี่ คำแพง
เขามีความหมายกับเจ้า จะมีความหมายก็อาย เจ้าเขาหมดใจหมดกาย อายก็ยอมตายในเจ้าได้คือกันความหักของคนโลกตอนนี้โชคดีเป็นของเจ้า โชคร้ายอายสิรับเอา ก็ผสมน้องก็คือว่า บ่แม่นมาวันละก็บ่ได้ใจนางวันแห่ลงดังนั้นก็ที่นั่งไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่หัวซา น้องห้องนอนให้ยองสงสารใจเจ้าของน้องบอกเคยมองยาซาบ่อยากไกล หักเจ้าหลายหักเจ้าหลายได้ยินบ่ เป็นจึงใดนอความหัก ปากคือกับดักหักหัวใจ ติดกับดักหักคนเดียว ออกบ่ได้ อายคงทำได้แค่รอถึงจะท้อแต่บ่เคยหมดหวัง ยอมเจ็บยอมไม่หัวใจพัง สั่งได้สั่งสั่งหัวใจเจ้าของ ยอมกอดตัวเองเมื่อยามเหงา เจ้ากอดเขาเขากอดเจ้าเคยห่าง ด้วยเคียงหน้า เบิ่งเคยยามผ่านไป บ่แม่นมาวันละก็บ่ได้ใจนางวันแห่ลงดังนั้นก็ใจนั้นไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่หัวซา น้องห้องนอนให้ยอมสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองยาสาบ่อยากไล่หากเจ้าหลายหากเจ้าหลายได้ยินบ่ บ่แม่นมาวันละก็บ่ได้ใจนางวันแห่ลงดังในก็ใจนั้นไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่หัวซา น้องห้องนอนให้ยอมสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองยาสาบ่อยากไล่หากเจ้าหลายหากเจ้าหลายได้ยินบ่ รอเจ้าอยู่เด้อ คำแพง
โอเคไหม
แฟรนไชส์กาแฟได้แน่พี่ซื้อกาแฟรอ2 แก้วเลย
โอเคสิ่งของที่เขาขอมานะฮะกรรมการคงไม่ต้องคอมเมนต์อะไรใดๆ
เยี่ยม
นะอาจจะลืมเนื้อไปบางท่อนเพราะว่าไม่ใช่คนอีสาน
ไม่ใช่ปัญหา
นะมันไม่ใช่ปัญหาท่อนฮุกเอาให้โดน โอเคอยู่ที่พวกเราครับสิ่งของที่เขาขอมาตอนนี้ขาดไป20 ฟองเท่านั้นชูอำนาจของคุณขึ้นมาพร้อมแจกไข่ อยากจะบอกว่าร้องมา3เพลงนะฮะเนื้อหาออกแบบเดียวกันเลยรันทดกับชีวิตรักของตัวเองขยี้เลยโอเคตอนนี้นะคณะกรรมการของเราเรียกจำนวนไข่มา117 ฟองเขาทำไปแล้ว2เพลง97 ฟองต้องการอีกแค่20 ฟองเท่านั้นได้ของไปเลยนะฮะแฟรนไชส์กาแฟร้านกาแฟนะฮะมูลค่า 15,000 บาทไม่ได้เอาให้ตัวเองเอาให้อดีตภรรยานะครับเพื่อประกอบเป็นอาชีพหาเลี้ยงดูบุตรของเขา นะโอเคมาดูกันฮะเพลงสุดท้ายครับเพลงคำแพง จำนวนไข่ที่คุณบอลทำได้คือ50 ฟอง 50 ฟองครับ 3 เพลงครับเพลงแรกรู้เรื่องราวชีวิตของเขาพี่ๆให้มา 48 ฟอง
ครับ
พอรู้เรื่องชีวิตเขาไม่รู้จะไต่วันไต่พุ่งให้เพิ่มมาอีกเป็น 49 ฟอง
แต่ทีนี้รู้ว่าตายแน่
ๆรู้ว่าเขาสิ้นใจแน่ๆให้มา
ๆโอ้โหนี่ตั้งแต่ผมมานั่งยังไม่มี 50 คะแนนเต็มแบบนี้
ยังไม่มีเลยยังไม่มี
50 ฟองเต็มๆ
ได้ 50 ฟองเต็มๆเลยกับเพลงนี้
ได้เต็มๆก่อนตายเว้ย
สบาย
ต่อชีวิตเข้าไป
มีอะไรจะพูดกับลูกไหมมีอะไรจะพูดกับลูกไหม
เอาเลยเชิญเลย
ก็คิดถึง รักมากครับผมคิดถึงเสมอรักมาก
นะ
อยากให้หนูโตเป็นแล้วเป็นเด็กดี
เป็นเด็กดี
ไม่ต้องห่วงถ้าป้ายังมีชีวิตอยู่หนูไม่ลำบากแน่นอนครับ
โอเค เพราะฉะนั้นนะวันนี้ คณะกรรมการขอมา 117 ฟองแต่เขาทำไปทั้งสิ้นครับ 147 ฟองครับ เกินไป 30 ฟองเลยอ่ะล้นเลยอ่ะโอ้โหเพราะนั้นสิ่งของที่เขาขอมานะครับแฟรนไชส์ขายกาแฟครับ 15,000 บาทครับเป็นของเขาเลย ขอบคุณมากมาเล่าเรื่องราวในชีวิตกับเราตรงนี้นะฮะร้องแลกไข่วันนี้ขอบคุณมาร่วมรายการด้วยคุณพงษ์เทพ สิงหเสนาคุณบอลครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ โอเคนะสนใจอยากจะมาร่วมรายการกับเราร้องแลกไข่นะฮะเรื่องราวของท่านเป็นไงมาเล่าสู่กันฟังได้นะครับแต่ที่สำคัญคือมีสิ่งของที่อยากได้สิ่งของนั้นขอเป็นสิ่งของที่มีประโยชน์กับตัวท่านนะฮะสมัครมากับรายการของเรานะครับที่เว็บไซต์ของเรา www.tripletwotv.com เรารอท่านอยู่วันนี้ขอขอบคุณกรรมการทั้ง4ท่านของเรานะฮะขอบคุณครับ มาร่วมรายการ ขอบคุณน้องๆทั้งบ้านด้วยทั้ง50ท่านนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ